Entity ปริศนาผู้รุกราน ตอน การเอาตัวรอดของ Watcher บทที่หนึ่ง ภารกิจณเกาะห่างไกล มนุษยชาติกำลังจะล่มสลาย ขอโทษทีที่คำพูดแรกของผมดันเป็นเรื่องไม่น่าพิสมัยนัก แต่มันก็เป็นความจริง ความจริงที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เคยรับรู้ หรือไม่คิดจะรับรู้ พวกโง่เง่าเต่าตุ่นเอาแต่ปิดหูปิดตาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจอมปลอมอันคับแคบของตัวเองทำเพียงหายใจทิ้งไปวันๆ โดยมีข่าวสารจากสื่อยักษ์ใหญ่คอยป้อนข้อมูลผิดๆที่ปลอบประโลมว่าชีวิตของพวกเขายังปลอดภัยดี อ๋อ แล้วก็อย่าลืมรัฐบาลด้วยล่ะ เจ้าพวกนี้น่ะตัวดีด้านการปกปิดเลย ขอโทษอีกที ลืมแนะนำตัวไป ผมชื่อแมท วิลสัน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ก็น่าประหลาดอยู่เหมือนกันที่ผมยังอุตส่าห์มีชีวิตรอดเกินอายุ ยี่สิบห้า มาได้ ทั้งที่เพื่อนร่วมรุ่นในสายงานเดียวกันส่วนใหญ่แค่ปีสองปีก็โดนส่งไปโลกหน้ากันหมดแล้ว สองสิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับผมก็คือ ผมโคตรจะจริงจังเรื่องการมีชีวิตรอดเลย และอย่างต่อมาได้แก่งานของผม ความจริงผมไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึงเรื่องนี้แบบเจาะลึกเท่าไหร่ เอาเป็นว่าผมจะเปิดเผยเท่าที่มันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวที่ยังเหลือรอดอยู่บนโลกแห่งซวยใบนี้ของผมแล้วกัน ในวันที่สองสิงหาคม ผมกำลังอยู่บนเครื่องบินเล็กที่อายุน่าจะมากกว่าคุณตาจอร์จผู้หลงลืมของผมเสียอีก มันสั่นอย่างน่ากลัวทุกครั้งที่เจอหลุมอากาศ หรือต่อให้ไม่มี มันก็เขย่าตัวผมขึ้นลงอยู่ดี ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่เมื่อดูจากสภาพคนขับหนวดเขารุงรังท่าทางเหมือนเพิ่งส่างเมามาได้ไม่นาน เราได้แต่สวดภาวนาถึงเทพเจ้าองค์ใดก็ตาม ที่อาจบังเอิญจูนคลื่นสัญญาณมารับฟังพอดี แม้เอาเข้าจริงประสบการณ์ทั้งหมดจะยืนยันกับผมว่ามันไม่มีของอย่างเทพเจ้าอยู่หรอกสิ่งเดียวที่รอคอยมนุษยชาติมีเพียงปีศาจร้ายเท่านั้น ที่นั่งข้างผมนอกจากไก่ตัวสีน้ำตาลขนยุ่งแล้วก็มีหนุ่มวัยรุ่นอายุน่าจะสักสิบเจ็ดได้แบบพอฝึกไม่ทันเสร็จดีก็ถูกส่งมาลงภาคสนามเสียแล้วเขาชื่อไทรอนสไปค์ หนุ่มตาสีฟ้าผมสีฟางตัดทรง undercut ผิวขาวเดิมบัดนี้เต็มไปด้วยรอยแดดเผาทั้งที่ผมเตือนแล้วว่าอินเดียเวลานี้ไม่ใช่ช่วงที่ดีนักสำหรับการอวดผิวนุ่มๆแต่เขาก็สวมแค่เสื้อกล้ามกีฬากับกางเกงขาสั้นแล้วก็รองเท้าสนีกเกอร์สีเขียวฉูดฉาดที่เชื่อว่าคงเป็นสีนี้ได้ไม่นาน เครื่องบินสั่นอย่างหนักอีกครั้งไทรอนสบถคำหยาบมือก็เกาแขนก้ามปูไปด้วยผมพยายามไม่สนใจกับอาการคันปากหลังได้เห็นตุ่มแดงจากยุงพวกนั้นผมบอกนายแล้วไงล่ะว่าให้สวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้ามากกว่านี้หน่อยเราไม่ได้จะไปปาร์ตี้กันนะเฟ้ยผมคิด กฎข้อแรกของการมีชีวิตรอดอย่าใส่ใจกับพวกสมองกลวงต่อให้หมอนั่นจะเป็นคู่หูของนายก็ตาม ประมาณหกชั่วโมงก่อนหน่วยเฝ้าระวังวัตถุปริศนาจากอวกาศหรือ Office for Monitoring Unidentified Space Phenomena ตัวย่อ โอ เอ็ม ยู เอส พี สามารถตรวจจับการตกของวัตถุปริศนาจากอวกาศได้ถ้าโชคดีหน่อยมันก็เป็นแค่อุกกาบาตธรรมดาเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาคำว่าธรรมดาไม่เคยมีอยู่จริงหรอกหากมีหน่วย โอ เอ็ม ยู เอส พี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ราวสิบปีก่อน โลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อปรากฏหลุมมหึมาขึ้นอย่างเป็นปริศนาในมหาสมุทรอินเดีย ปากหลุมกว้างเท่ากับหนึ่งในสี่ของขนาดทวีปแอฟริกา การปรากฏของมันสร้างผลกระทบรุนแรงไปทั่วโลก หลักๆก็คือมวลของหลุมได้เพิ่มระดับน้ำมหาสมุทร และพอร่วมกับน้ำแข็งขั้วโลกที่ละลาย หลายพื้นที่ในโลกก็จมหายไปในชั่วข้ามคืน กระนั้นนั่นก็ยังไม่ใช่ภัยคุกคามที่แท้จริงของมนุษยชาติ หากแต่เป็นสิ่งที่อยู่ในหลุมต่างหาก หลุมคาริบดิสได้รับชื่ออย่างเป็นทางการจากสภาพแวดล้อมของมัน ขอบปากหลุมมีลักษณะเทือกเขาหินแหลมคมเหมือนเขี้ยว ภูเขาแต่ละลูกสูงเฉลี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของเอเวอเรสต์ ขณะที่ทะเลรอบนอกหลุมมีน้ำวนขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วไปเป็นระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร ส่งผลให้ไม่สามารถแล่นเรือเข้าใกล้ได้ การเดินทางสู่หลุมคาริบดิสจึงมีอยู่ทางเดียวได้แก่ทางอากาศเท่านั้น แน่นอนว่ากองกำลังจากชาติต่างๆถูกส่งไปยังหลุมคาริบดิสหลังการปรากฏของมันเพียงหนึ่งวัน พวกเขาตั้งใจอ้างกรรมสิทธิ์ของหลุมนี้ว่าเป็นของตน ทั้งที่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างใต้นั้นด้วยซ้ำ เพียงแต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้รบกันเลย ทั้งหมดก็ต้องจับมือกันเพื่อเอาตัวรอดจากอะไรก็ตามที่ออกมาจากหลุมแทน ผมจะขอข้ามรายละเอียดส่วนนี้ไปก่อนแล้วกัน เนื่องจากมันไม่เกี่ยวข้องกับการเดินทางครั้งนี้ของผม อย่างน้อยก็ไม่ใช่โดยตรง เอาเป็นว่าหลุมคาริบดิสเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ใหม่ๆ ที่ส่วนใหญ่สามารถสร้างหายนะแก่มนุษย์ได้หากพวกมันเกิดหลุดออกมา นี่จึงเป็นเหตุให้เกิดโปรเจกต์เพื่อมนุษยชาติขึ้นมากมาย หลายประเทศหันมาจับมือกันเพื่อหาทางรับมือหายนะที่กำลังจะมาในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น โปรเจกต์มหาทวีปจักรกล หรือ Mechanical Megalith ตัวย่อ เอ็ม เอ็ม อันเป็นความร่วมมือระหว่างอเมริกา อังกฤษและสหภาพยุโรปในการสร้างเกาะขนาดใหญ่ที่สามารถลอยเหนือน้ำและเคลื่อนที่ได้ ปัจจุบันมหาทวีปจักรกลได้รับการเสริมชิ้นส่วนเข้าไปกระทั่งมีเนื้อที่ใหญ่กว่าประเทศอเมริกาถึง หนึ่งจุดห้า เท่า โดยหน่วยงานเฝ้าระวังวัตถุปริศนาจากอวกาศ โอ เอ็ม ยู เอส พี เอง ก็พัฒนาขึ้นจาก นาซา ซึ่งมีศูนย์บัญชาการใหญ่อยู่บนมหาทวีปจักรกลอีกที มูลเหตุการก่อตั้ง โอ เอ็ม ยู เอส พี นั้นมาจากหลักฐานการมาถึงของสปีชีส์ต่างดาว แม้การค้นพบจะถูกปิดเป็นความลับยิ่งยวด กระนั้นก็มีการเล่าลือกันในกลุ่มประชาชนผู้คลั่งไคล้ทฤษฎีสมคบคิดว่าโปรเจกต์การตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์อย่างโปรเจกต์ Horizon ศูนย์สอง ในปี สองพันสามสิบ นั้นได้นำเอาสิ่งมีชีวิตบางอย่างกลับมาแทนนักบิน และความเลวร้ายของเรื่องนี้ก็ดันอยู่ที่ว่ายาน Horizon ศูนย์สอง ดันไปตกในน่านน้ำทะเลจีนตะวันออก ซึ่งกว่าจะเจรจาต่อรองนำยานกลับมาได้ สิ่งที่อยู่ในนั้นก็หายไปเสียแล้ว ไม่รู้ว่ามันตกอยู่ในเงื้อมือของคณะปกครองใด หรือมันจะหลบหนีไปได้ และก็ไม่ได้มีแค่ โอ เอ็ม ยู เอส พี กับองค์การความร่วมมือแห่งมนุษยชาติ หรือ Humanity Cooperation Organization ตัวย่อ เอช ซี โอ เท่านั้นที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรับมือกับภัยอันตรายในอนาคต หลังการปรากฏของหลุมคาริบดิสกลางมหาสมุทรอินเดียได้ไม่กี่สัปดาห์ หน่วยลับหนึ่งก็ถูกตั้งขึ้นด้วย codename Watcher ภายใต้การรับรู้ของเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูงของมหาทวีปจักรกล เพื่อศึกษาปรากฏการณ์ประหลาดและสิ่งมีชีวิตในหลุม แน่นอนว่าถึงฉากหน้าจะฟังดูดีอย่างเหตุผลว่าเพื่อหาทางยับยั้งหายนะ ถึงอย่างนั้นผมก็สงสัยว่าแรงจูงใจที่แท้จริงน่าจะเป็นการวิจัยอาวุธชีวภาพจากสิ่งมีชีวิตในหลุมมากกว่า ทว่าไม่นานนักขอบข่ายงานของวอชเชอร์ก็ขยายกว้างขึ้นเมื่อเหตุการณ์ประหลาดเริ่มกระจายไปทั่วโลก ราวกับว่าหลุมคาริบดิสเป็นจุดเริ่มต้นของโดมิโนแห่งการล่มสลายก็ไม่ปาน อีกไม่นานก็จะถึงเกาะแล้วครับ นักบินหันมาพูดอย่างอารมณ์ดีทั้งที่เวลานั้นผมแทบจะสำรอกมื้อเที่ยงกลับออกมาแล้ว บอกแล้วไงว่าเจ้าแก่นี่ยังฟิตปั๋ง เขาพูดพลางตบแผงหน้าปัดฝุ่นเคลอะผมขมวดคิ้วตอนนี้เห็นเข็มวัดค่าอะไรสักอย่างหมุนติ้วหลังจากโดนฝ่ามือหยาบกร้านนั้นเข้าไป จะให้บินส่งพวกคุณไปกลับสักสิบรอบก็ยังไหว ผมเห็นแล้ว ผมตอบ น่าทึ่งที่ตอนนี้มันยังไม่แตกเป็นเสียงๆแต่ขอแนะนำอะไรหน่อยนะ ไม่มองข้างหน้าแบบนี้จะดีเหรอ ไม่เป็นไรหรอกครับ นักบินหัวเราะลั่นจนเข่าลุงลังกระตุกไม่หยุด เราไม่ได้ขับรถกันอยู่สักหน่อย อยู่บนนี้จะชนอะไรได้ล่ะ ไม่ทันขาดคำ จู่ๆนักบินขี้เมาเหม็นกลิ่นเหล้าหึงก็หักพวงมาลัยไปจนสุด เครื่องบินพลิกลำตีวงโค้งโปรเจกไทล์และส่งเสียงกึ่งกังราวกับตัวถังทำท่าจะฉีกจากกันยังไงอย่างนั้น ผมร้องเสียงหลงเมื่อไก่กระเด็นผ่านหน้าไปชนกระจกหน้าต่างมัวๆนายก้ามปูไทรอนที่อยู่ข้างๆส่งเสียงบางอย่างในลำคอฟังน่าขยะแขยง ไทรอนที่ปฏิเสธเข็มขัดนิรภัยอย่างแข็งขันตั้งแต่แรกกระเด็นลอยติดหลังคา จากนั้นก็กลิ้งหลุนๆไปทางที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ถ้าจะมีอะไรให้ชนก็คงเป็นผืนน้ำที่กระโจนพรวดพราดขึ้นมาหานี่แหละ แต่ก่อนที่พวกเราจะตัวแตกเละคาผิวทะเล นักบินก็บังคับเครื่องเชิดหัวขึ้นในจังหวะสุดท้าย ไม่นานนักเครื่องบินก็กลับมาอยู่ระดับปกติอีกครั้ง โดยสภาพภายในห้องโดยสารอย่างกับโดนพายุพัดกระหน่ำมาไม่มีพิษ ไก่ร่วงลงบนตักผม จากนั้นมันก็ขี้แตกเต็มเลย ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย ผมเกือบตะโกนออกไปแล้ว น้ำเสียงแหลมแบบที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยครั้งนัก ผมพูดกับนักบินนะ ไม่ใช่ไก่ ก็แสดงให้ดูไงครับว่าขับยังไงก็ไม่ชน นักบินยิ้มอิ่มเอม ผมชักเริ่มสงสัยแล้วว่าหมอนี่อาจไปโดนตัวอะไรที่แรงกว่าเหล้ามาแง จะให้ลองตีลังกาสักสามตลบก็ได้ หยุดเลยนะ ไทรอนคว้าพนักพิงแล้วใช้มันดึงตัวเขาขึ้น ถ้าแกขับผาดโผนอีกแล้วก็ ฉันจะบีบคอแกด้วยมือคู่นี้แหละ ผมหันไปมองใบหน้าสีออกน้ำเงินของคู่หู หรี่ตาลง ไม่เกินนับสาม ไทรอนก็ทิ้งตัวกลับไปยังโซนเก็บสัมภาระแล้วเริ่มอาเจียนใส่ถุงพลาสติกโสโครกที่คว้ามาได้พอดี หัวใจผมเต้นแรงไม่หยุด อะดรีนาลีนสูบฉีดดังเช่นทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับอันตรายในภารกิจ แต่จากเหตุการณ์เลวร้ายทั้งหลายแหล่ที่เจอมาทั้งหมด ผมไม่เคยคิดถึงตัวเลือกอย่างการกระแทกผิวน้ำตายเพราะนักบินผียามาก่อน พวกเราเจ้าหน้าที่วอชเชอร์ภาคสนามนั้นเป็นสายงานที่อายุเฉลี่ยสั้นที่สุด คนที่ฉลาดหน่อยก็มักรีบทำเรื่องขอย้ายไปประจำฝ่ายภาคพื้นดินบนมหาทวีปจักรกล หรือไม่ก็ไปช่วยงานนักวิจัยในหลุมคาลิบดิส ซึ่งค่อนข้างปลอดภัยกว่า แต่จะได้รับอนุมัติจริงหรือไม่นั่นก็อีกเรื่อง โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เชื่อว่าเบื้องบนจะยอมย้ายให้ง่ายๆหรอก เนื่องจากตำแหน่งเหล่านั้นมักไม่ค่อยขาดคน ที่ส่งไปเท่าไหร่ก็ไม่พอนะมีแค่เจ้าหน้าที่ภาคสนามเท่านั้นแหละ เจ้าหน้าที่ Watcher ภาคสนามมีหน้าที่สำรวจหาต้นตอและหยุดปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆในพื้นที่ทั่วโลกแต่ในกรณีที่ภัยคุกคามนั้นเกินกว่าความสามารถเจ้าหน้าที่ภาคสนามก็มีหน้าที่รายงานผลการตรวจสอบกับศูนย์บัญชาการเพื่อส่งหน่วยปฏิบัติการยับยั้งมาจัดการอีกที ปัญหาก็คือปรากฏการณ์ประหลาดส่วนใหญ่นั้นมักจะเกินความสามารถเจ้าหน้าที่ภาคสนามเสมอ จริงอยู่ที่พวกเราล้วนผ่านการฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อรับมือกับเรื่องเหนือธรรมชาติก่อนลงสนามจริงมาแล้วทว่าของแบบนี้เอาจริงๆนะมันไม่สามารถยัดทุกอย่างไว้ในคอร์สหนึ่งปีได้หรอก ยิ่งเมื่อนับวันภัยคุกคามก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นส่วนทางกับจำนวนเจ้าหน้าที่ภาคสนามที่มีแต่จะน้อยลง ผลการวิเคราะห์อัตราการตายของเจ้าหน้าที่ในปีที่แล้วอยู่ที่ สี่จุดห้า นายต่อการค้นพบภัยคุกคามหนึ่งครั้งและมันก็ส่งผลให้เกิดนโยบายการฝึกรวบรัดจากหนึ่งปีเหลือเพียงครึ่งปี นโยบายนี้ช่วยเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ภาคสนามกว่าเท่าตัวในเวลาที่สั้นลงแต่ก็หมายถึงความสูญเสียที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน เจ้าหน้าที่ Watcher ภาคสนามส่วนใหญ่มักรอดไม่เกินหนึ่งปีพวกที่โชคดีหน่อยก็พอยื้อได้อีกสัก สองถึงสาม ปีก่อนจะตายอนาถอย่างไม่คาดฝันถึงอย่างนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ภาคสนามอยู่คนหนึ่งที่สามารถรอดชีวิตได้นานกว่าใครถึงห้าปีเต็ม ห้าปีนั้นเป็นสถิติการมีชีวิตยาวนานที่สุดของหน่วย Watcher ภาคสนามซึ่งแม้ผลงานจะไม่ได้โดดเด่นกว่าใครแต่ไม่ใช่ว่าการรอดชีวิตได้ต่อไปคือความสำเร็จขั้นสูงสุดของมนุษย์งั้นหรือ คนคนนั้นก็คือผมเองแหละ หลายคนมักพูดว่าผมโชคดีมากที่สามารถเอาตัวรอดได้เสมอ แต่โชคไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีที่สุดในความคิดของผม การเตรียมพร้อมกับสถานการณ์เลวร้ายที่สุดและการสงสัยไปเสียทุกเรื่องต่างหากที่สำคัญ กฎการเอาตัวรอดข้อที่สอง หากมีความสงสัยเกิดขึ้นแม้เพียงเล็กน้อยก็หมายความว่าถึงเวลาเตรียมทางหนีได้แล้วเพราะคุณไม่รู้เลยว่ากำลังจะต้องเผชิญหน้ากับอะไร ผมจำได้แม่นถึงเหตุการณ์การค้นพบพีระมิดแห่งกลุ่มกลางทะเลทรายซาฮาราในปี สองพันสามสิบสอง พีระมิดนั้นถูกสร้างขึ้นจากโลหะซึ่งภายหลังได้จัดให้มันเป็นโลหะกึ่งอินทรียสารประเภทหนึ่ง ตัวพีระมิดสามารถเติบโตได้เองเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำกระนั้นความเลวร้ายแท้จริงกลับเป็นสิ่งที่ถูกกักขังไว้ภายใน พวกมันคือเผ่าพันธุ์แห่งกลุ่ม แมลงโลหะที่มาพร้อมพลังการควบคุมจิตใจสิ่งมีชีวิตอื่น นักวิจัยทีมแรกทั้งทีมถูกสังหารและเนื่องด้วยสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนทีม Watcher ภาคสนาม สิบสอง นายจึงถูกส่งไปตรวจสอบซึ่งผมเองก็อยู่ในทีมนั้นด้วย จาก สิบสอง เหลือรอดกลับมาแค่สามกว่าจะเข้าใจว่าเผ่าพันธุ์แห่งกลุ่มทำอะไรได้บ้างพวกเราก็เกือบถูกกวาดล้างจนหมดแล้วโชคดีที่ผมเชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากพอตัดสินใจหนีแทนที่จะหลับหูหลับตาไปต่อ อีเมลจากหนึ่งในนักวิจัยทีมแรกเพิ่งส่งถึงมือหัวหน้าหน่วยข่าวกรอง Watcher ก่อนหน้าผมกับเพื่อนร่วมทีมทั้งสองจะล่าถอยเพียงเล็กน้อย ทันทีที่พ้นจากเขตรอบพีระมิด ระบบสื่อสารก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งเราได้รับคำสั่งด่วนให้ปิดทางเข้าออกอย่างฉุกเฉินเพื่อรอทีมปฏิบัติการยับยั้งมารับช่วงต่อ จากการประเมินเบื้องต้นเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่แมลงโลหะเหล่านั้นเริ่มออกล่าเหยื่อนอกพีระมิดก็เป็นไปได้ว่าอารยธรรมรอบทะเลทรายซาฮาราอาจถึงจุดจบในเวลาไม่ถึงครึ่งเดือน เหตุการณ์ครั้งนั้นถูกควบคุมได้ด้วยไนโตรเจนเหลวปริมาณมาก แล้วตามด้วยระเบิด ซี โฟร์ สองตันที่ติดตั้งทั้งในและนอกพีระมิด ซึ่งแม้จะจัดการกับแมลงโลหะและหยุดการเติบโตของพีระมิดได้สำเร็จ ทว่าก็เป็นแค่การหยุดยั้งชั่วคราวเท่านั้น เนื่องด้วยนักวิจัยยังพบการเติบโตในโมเลกุลของโลหะพิเศษ ที่สำคัญเผ่าพันธุ์แห่งกลุ่มก็ไม่ได้ตายจากแรงระเบิดทั้งหมด ผมรู้มาจากเพื่อนที่อยู่ในวงในว่าตัวอย่างจำนวน แปด ตัวถูกลำเลียงไปยังห้องแลบลับขององค์กรวอชเชอร์ ถ้าคุณถามผมนะ ความคิดเรื่องการวิจัยสัตว์ประหลาดอันตรายขนาดนี้เป็นอะไรที่โง่มาก ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่พวกมันจะหลุดออกมาอีกครั้ง ถ้าคุณมองออกไปนอกหน้าต่าง คุณจะพบกับเรือประมงเก่าแก่อายุเท่าแม่ยายของผม นักบินเอ่ยขัดจังหวะความคิดของผม ผมมองตามที่เขาบอกผ่านบานกระจกหมองมัวโสโครก คุณจะถึงพื้นดินในอีกห้านาที เขาพูดต่อ ลองแกหักหัวลุงหรือทำอะไรแผลงๆดูสิ ฉันจะบีบคอแกจริงๆด้วย ไทรอนขู่เมื่อได้ยินเสียงหัวเราะมีเลสไนของฝ่ายนั้น เตรียมตัวได้แล้ว ผมบอกเขาก่อนหยิบกล่องพลาสติกสีดำจากกระเป๋าฟิตเนสบนพื้นด้านหน้าบริเวณเท้า ภายในกล่องบรรจุตัวฉีดยา โดยมีหลอดของเหลวสีเขียวใสเสียบในช่องฟองน้ำกันกระแทกข้างกัน วัคซีน ดับเบิลยู วี ศูนย์ เก้า มีฤทธิ์ป้องกันภัยคุกคามทางชีววิทยาทุกชนิดที่ทางหน่วยวัชเชอร์สามารถระบุได้จนถึงปัจจุบัน ผมประกอบหลอดแก้ววัคซีนกับตัวฉีดยา ไม่นึกอยากรู้ส่วนประกอบของมันสักนิด วัคซีน ดับเบิลยู วี ศูนย์ เก้า ถูกพัฒนาขึ้นจากแผนกวิจัยของวัชเชอร์ ซึ่งมีการปรับปรุงสูตรมาจนถึงรุ่นที่ เก้า แล้ว สูตร ดับเบิลยู วี ศูนย์ หนึ่ง กับ ดับเบิลยู วี ศูนย์ สอง มีผลข้างเคียงทำให้ผู้ใช้งานกลายพันธุ์หลังจากได้รับมากกว่า หนึ่ง โดส ภายใน สิบสอง ชั่วโมง หรือใช้ติดต่อกันเกิน สี่ ครั้งใน หนึ่ง สัปดาห์ มนุษย์ที่กลายพันธุ์จะกลายเป็น Entity รหัส สามศูนย์ห้า Code Name The Colonial ซึ่งระดับอันตรายค่อนข้างต่ำ นับตั้งแต่วัคซีนรุ่น ดับเบิลยู วี ศูนย์ สาม เป็นต้นมา ได้รับการแก้ไขให้มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานมากขึ้น ตามทฤษฎีนะนะ เอาเข้าจริง มันก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าผลกระทบระยะยาวของมันจะเป็นอย่างไร เพราะไม่มีผู้ใช้คนใดรอดชีวิตเกิน สาม ปีได้เลยสักคน ยกเว้นก็แต่ผมนี่แหละ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังรู้สึกปกติอยู่นะ รุ่นที่เก้าแล้วงั้นเหรอ ผมพึมพำก่อนปักเข็มใส่ต้นแขนขวาของตัวเองยังไม่ลังเล คุณพูดอะไรหรือเปล่า ไทรอนหันมาหาผม เขาเพิ่งจะหยิบกล่องวัคซีนออกจากกระเป๋าหมาดๆ แค่คิดอะไรนิดหน่อยนะ ผมตอบ แล้วกดให้ของเหลวสีเขียวไหลเข้ามาในตัวทีเดียวหมดหลอด นายเองก็รีบๆฉีดเถอะ เราไม่รู้หรอกว่าจะเจอกับอะไรบ้างข้างล่างนั่น ความจริงที่บอกว่าวัคซีนมีถึงรุ่นที่เก้าก็ไม่เชิงถูกต้องนักหรอก อย่างที่คุณรู้ว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามเพียงคนเดียวที่อยู่มานานถึงห้าปี ซึ่งก็หมายความว่าผมเป็นตัวทดลองในสนามจริงชั้นดี ในเงื่อนไขระยะเวลาเพียงตัวเดียวที่หน่วยวอชเชอร์มี ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผมพอจะมีเส้นสายอยู่บ้าง นักวิจัยทุกคนรู้จักผม กระทั่งผู้บริหารศูนย์วิจัยอย่างคาริซ่า มาริสโตก็เคยดื่มกับผมตั้งหลายครั้ง เพราะงั้นในกระเป๋าสัมภาระของผมเลยไม่ได้มีแค่วัคซีนรุ่นที่เก้าเท่านั้น วัคซีนรุ่น ดับเบิลยู วี สิบ เพิ่งผ่านการทดสอบในหนูทดลองมากพอสามารถยืนยันความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่ง และยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ คริสซ่ามอบมันให้กับผมแทนของขวัญครบรอบอายุงานภาคสนาม ห้า ปี ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึกไม่ดีกับมันเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่เรื่องที่มันเป็นยาทดลองตัวใหม่เอี่ยมอ่องอย่างเดียวหรอก ลางสังหรณ์ไร้คำอธิบายของผมเตือนว่าการใช้งานสิ่งนี้อาจเป็นการตัดสินใจที่โง่เง่าที่สุดก็เป็นได้ หวังว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวโตๆนะ ไทรอนเอ่ยอย่างท้าทาย ฉันจะได้ตัดหัวเสียบไม้ไปอวดเพื่อนๆสักหน่อย ผมไม่สนใจคำพูดโอหังของเขา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมถูกจับคู่กับเด็กจบใหม่เลือดร้อนที่ในหัวเต็มไปด้วยความมั่นใจเกินขีดจำกัด พวกนี้อาจจบมาด้วยคะแนนประเมินผลภาคสนามติดสามหรือห้าอันดับแรก ไม่ก็อ่านหนังสือหมดห้องสมุดจนคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้ว พวกเขามักคิดว่าตัวเองเจ๋งที่สุด หรือพูดให้ตรงกว่าก็คือเจ๋งกว่าเจ้าหน้าที่เงียบๆเฉยๆเช่นผม เอาล่ะ พวกเขาอาจเจ๋งจริงก็ได้ ใครจะรู้ กระนั้นแม้แต่นักเรียนดีเด่นอันดับหนึ่งก็เคยตายอนาถตั้งแต่ภารกิจแรกให้เห็นมาแล้ว ผมยืนยันได้ว่าสิ่งที่รอคอยอยู่ในโลกความจริงไม่เหมือนกับสถานการณ์จำลองสักนิด ไว้หมอนี่จะได้เรียนรู้เองนั่นแหละ หากยังรอดชีวิตนานพอนะ คูปาทานเป็นเกาะเล็กๆมีประชากรไม่ถึงร้อยคน ห่างจากชายฝั่งเมืองปุริของรัฐโอริสาไปราว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เกาะแห่งนี้ปรากฏขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในอ่าวเบงกอล โดยผู้อาศัยกลุ่มแรกเป็นชาวประมงในรัฐโอริสา จากนั้นก็มีความพยายามผลักดันการท่องเที่ยวโดยผู้อาศัยอยู่หลายปี ทว่าสุดท้ายก็ต้องพับโครงการไป ด้วยการเดินทางอันยากลำบาก ทั้งเป็นเกาะที่ไม่มีจุดเด่นอะไรเลยต่างหาก งั้นทำไมผมกับคู่หูคนล่าสุดถึงยังดั้นด้นเดินทางมายังเกาะไกลปืนเที่ยงแบบนี้ล่ะ คำตอบก็ง่ายแสนง่าย เพราะนี่เป็นภารกิจของ Watcher ไงล่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นั่นแหละ หน่วยเฝ้าระวังวัตถุปริศนาจากอวกาศ โอ เอ็ม ยู เอส พี สามารถตรวจจับการตกของวัตถุลึกลับจากอวกาศได้เมื่อหลายชั่วโมงก่อน และคุณต้องไม่เชื่อแน่ว่าจุดตกตั้งมากมาย มันกลับเลือกมาตกในเกาะบ้านนอกพื้นที่จิ๋วเดียวเสียอย่างนั้น โดยการตกบนแผ่นดินแทนที่จะเป็นมหาสมุทร มันจึงอยู่ในขอบเขตความรับผิดชอบของหน่วย Watcher และ Watcher ผู้โชคร้ายที่กำลังว่างอยู่ก็คือผม กับเด็กจบใหม่สดๆร้อนๆอีกคนจากศูนย์ฝึกเจ้าหน้าที่ภาคสนาม หน้าที่ของผมคือตรวจสอบยืนยันชนิดของวัตถุปริศนา และประเมินว่ามีโอกาสจะเป็นภัยคุกคามได้หรือไม่ กรณีพบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตก็ให้จับกุมแล้วกักกันเอาไว้ในขั้นต้น เว้นเสียแต่หากเกินความสามารถของพวกเรา ผมก็จะติดต่อเรียกหน่วยปฏิบัติการยับยั้งทันที จบตอนที่หนึ่ง ขอบพระคุณที่รับฟัง โปรดติดตามตอนต่อไปในอาทิตย์หน้า